สวัสดีทุกคน Welcome to WeWend Channel ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถ่าย vlog ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ ชื่อว่า ชื่ออะไรอะตอนนี้เราอยู่กับน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเป็นเพื่อนสนิทเรา แต่ว่าเราเรียนอยู่คนละที่ แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปหาเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่จังหวัดอุดงนะคะ อุดงอุดงแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นบอกว่าอุดรจะไม่น้ำท่วมนะจ๊ะ จริง เราเจอเพื่อนแล้วค่ะทุกคน
เย้
แนะนำตัวค่ะ
ชื่อชมพู่นะคะ
เบามาก
ชื่อชมพู่นะคะ
ชมพู่อยู่ศูนย์อุดรนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่
มาดามพาเช่
มาดามพาเช่ which is เป็นร้านอาหาร feel เวียดนามฟิวชั่น
นี่
ก็คืออร่อย
มันมีเมนูขนมปังตับบดที่ต้องกิน
อ๋อ
แล้วก็ครัวซองร้านเนี้ยอร่อย
ไปดูกัน ตอนนี้เราออกมาจากร้านแล้ว
กินเสร็จแล้วจ้า
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะไม่ทำไมกูต้องชูสองนิ้วตลอดเลย
ไม่รู้
เข้าใจ
บายมาดามพาเช่
บาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน3มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธ ธานีนะคะ ตั้งอยู่หลังสถานีตำรวจอุดรธานี
เก่งมาก
ไปดูกันทุกคน
Let's go.
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณอยู่อุดรและนี่คือรายการไกลบ้านค่ะ
ไกลโรงพยาบาล
ไกลลงมายังไง
วันนี้เรามากันที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรนะคะ คุณอยู่กับฟาโรสและนี่คือรายการไกลบ้านค่ะ
เหมือนมาก
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเททางอุจจาระของมารดา คือสมัยราชวงศ์สองอ่ะหวงถิงเจียนเป็นขุนนางผู้ใหญ่ที่มีความกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้ามาก แล้วยังไงต่อ
คือเขาแบบมียศสูงศักดิ์ใช่ไหมแล้วก็เป็นที่เคารพของคนทั่วไปแต่ว่าเขาอะก็มีความกตัญญูเพราะว่าเขาอะเตียถังอุจจาระของมารดาค่ะ
อืมอันนี้ใช่ไหมคะถัง
คือถังอุจจาระ
คือพ่อกับแม่ว่าแต่แบบเป็นแม่เลี้ยงปะ
เขาโดนแม่เลี้ยงกลั่นแกล้ง
แต่ก็ไม่เออนะแม่เอาอะไรใช่ไหม
เออแต่ไม่คือไม่โกรธ
ไม่โกรธอ่ะ
คือเป็นคนให้อภัยแล้วเขาก็แบบไปทำนาเนาะ แล้วก็มีช้างมาช่วยไถนามีฝูงนกมาช่วยกำจัดก็คือเป็นสโนไวท์ แล้วเขาก็มีความกตัญญูต่อแบบแม่เลี้ยงที่ทำร้ายเขาแล้วก็
เหมือนเหมือน
อ่า
กตัญญูต่อพ่อเขา คือแบบพระเจ้าตี้เหยาทรง เห็นความดีก็เลยส่งโอรสเก้าองค์มาช่วยทำนา
อืมเก้าองค์เลย
ก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของอุดรธานีนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไทยจีนเนาะหนูก็เรียนอุดรเหมือนกันค่ะแต่ไม่ทราบอะไรเลย
พามาอ่านกัน
ก็ตามนี้นะคะก็บอกมาได้
ทำไมใครเอาหมูไทยมาใส่นี่วะ
ฮะ ผมไทยอยู่ในนี้ อยู่มาตั้งแต่สมัยนู้น อยู่มาตั้งแต่สมัยนู้น What is this? ขนมเปี๊ยะยักษ์ทุกคน ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะโว้ย ขนมไหว้พระจันทร์
เอาขนมไหว้พระจันทร์มูนเค้ก
<laughs> หมุนเค้ก โหแล้วพูดเต็มปากมากว่าขนมเปี๊ยะ
ไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์
อ๋อนี่เป็นอาหาร
โอ้อาหารตรุษจีนนะเนี่ย
เฮ้ยหมูสามชั้นค่ะ
นี่คือหมูกรอบเหรอ ใช่ มีนี้ค่ะขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมอะไรนะ ขนมเคียเข่ง
เค้ก
ขนมเข่ง
คิง
ผลไม้หลากสี
เฮ้ยกุ้งผัดบรอกโคลี
กุ้งผัดบรอกโคลีแล้วก็มี
ว้าว วิมี lobster ด้วย
ถั่วเหรอ มี lobster มีเป็ดย่างไก่ย่าง
มีเงินมีทอง
ปลา ความหมายของอาหาร
ประเดิมเบิกฤกษ์ด้วยตรุษจีนนะครับ ทุกคนทราบแล้วตรุษจีนคือปีใหม่ของคนจีนนั่นเองนะครับ ชื่อทางการนะครับ ภาษาจีนกลางบอกว่าชวนเจี๋ยภาษาแต้จิ๋วอ่านว่าชนจก คนจีนทุกหมู่เหล่าทุก
อ่านว่าอะไรนะคะ
ช่วงเจีย
ภาษาทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋ว
อ่านว่าอะไรนะ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าเฮ้ย เปลี่ยนหน้า
แล้วก็เป็นการล้างภาชนะแล้วก็กรองภาชนะที่ใช้ในการชงชา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะของคนอุดรนะคะ นั่นก็คือหนองประจักษ์ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังคือ ประติมากรรมของบ้านเชียงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกัน3คน เราอ่ะกำลังจะไปเช่าจักรยานใช่ไหม เช่าจักรยานนี่ ปั่นรอบนึงได้กี่กิโล
3 กิโล
พายุ นี่เราปั่นมาครึ่งทางแล้วละมั้ง ดูหน้านะยิ้มแบบ
ถูก
เหนื่อย
ฝากกดไลค์
แชร์
subscribe bye.